สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
กลางแผ่นดินอาร์เจนตินาในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ประมาณ เก้าสิบ ล้านปีก่อน โลกยังไม่มีเสียงของมนุษย์ ไม่มีเมือง ไม่มีร่องรอยของความศิวิไลซ์ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้าดึกดำบรรพ์และเสียงฝีเท้าของเหล่าสัตว์โลกล้านปี ที่กำลังใช้ชีวิตท่ามกลางภูมิประเทศที่ร้อนชื้น หุบเขา เต็มไปด้วยป่ารกทึบ และลำธารไหลริน ที่นั่น งูชนิดหนึ่งกำลังคืบคลานผ่านผืนดินที่อ่อนนุ่ม มันคือ Najash rionegrina งูที่ยังมีขาหลังปรากฏอยู่ภายนอกลำตัว สิ่งมีชีวิตที่เป็นรอยต่อระหว่างสัตว์มีขากับงูไร้ขาอย่างแท้จริง ชื่อของมัน Najash มาจากคำในภาษาฮิบรูที่แปลว่างู และแน่นอนไม่ใช่ชื่อที่ถูกตั้งขึ้นโดยบังเอิญ เพราะมันคือสายพันธุ์ที่นักบรรพชีววิทยาให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ จากลักษณะของฟอสซิลที่พบ มันไม่ได้เป็นเพียงงูตัวหนึ่งในสมัยนั้น แต่มันเป็นงูที่แสดงให้เห็นถึงจุดเปลี่ยนในวิวัฒนาการ เมื่อสัตว์ที่มีแขนขาค่อยๆ กลายเป็นสัตว์ที่ไร้แขนขาอย่างสิ้นเชิง ภาพของ Najash เมื่อมีชีวิตจริงไม่ใช่แค่งูธรรมดา มันมีลำตัวยาวราวหนึ่งเมตร ผิวหนังปกคลุมด้วยเกล็ดหนา แวววาวสะท้อนแสงแดด ใบหน้าของมันยกสูงขึ้นเล็กน้อย ตาอยู่ด้านข้างศีรษะให้มุมมองที่กว้าง และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ขาหลังคู่เล็กๆ ที่โผล่ออกมาทางด้านหลัง ซึ่งยังคงเหลือเค้าร่างของกระดูกเชิงกราน และโครงสร้างที่คล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์เช่นกิ้งก่าและจระเข้ ในเชิงชีววิทยา ขาหลังของ Najash ไม่สามารถใช้เดินได้เหมือนสัตว์สี่ขาโดยทั่วไป มันเล็กและดูไร้ประโยชน์ แต่ในความจริงมันอาจมีหน้าที่สำคัญ ทั้งในการผสมพันธุ์ การทรงตัว หรือแม้แต่การไต่ไปตามพื้นดินครุขระของป่าดึกดำบรรพ์ การที่มันยังรักษาโครงสร้างขาหลังไว้ แสดงให้เห็นถึงนี่คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวิวัฒนาการอย่างแท้จริง เป็นฟอสซิลที่มีชีวิต เป็นพยานของการเปลี่ยนถ่านจากสัตว์มีขา สู่สิ่งมีชีวิตที่เลื้อยคลานแบบไร้แขนขาในยุคปัจจุบัน ที่น่าสนใจคือ แม้จะมีลำตัวคล้ายงู แต่ Najash ยังมีลักษณะคล้ายกิ้งก่าบางส่วน เช่นกะโหลกศีรษะที่มีรูเปิดมากกว่างูยุคใหม่ หรือกระดูกบางส่วนที่ยังคงรูปแบบดั้งเดิม เป็นการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตอย่างแปลกประหลาด มันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่นักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบว่า เป็นงูที่ยังไม่ลืมอดีตของตนเอง Najash ไม่ได้อาศัยอยู่ในป่าเขตร้อนหรือป่าชื้นเหมือนงูยุคปัจจุบัน แต่มันอาศัยอยู่ในพื้นที่กึ่งแห้งแล้ง มีดินทรายและพืชพันธุ์แบบทุ่งหญ้าและพุ่มเตี้ย สัตว์นักล่าที่อาศัยอยู่ร่วมกันในยุคนั้นมีมากมาย ทั้งไดโนเสาร์ขนาดเล็ก นกดึกดำบรรพ์และแมลงที่มีขนาดใหญ่กว่าปัจจุบันหลายเท่า Najash ต้องอาศัยความสามารถในการพรางตัวและเลื้อยไปตามซอกหิน โพรงไม้ หรือรอยแยกของแผ่นดินเพื่อหลบหนีศัตรู และออกล่าช่วงกลางคืน โดยเหยื่อหลักของมันคือสัตว์ขนาดเล็ก เช่นกิ้งก่า หนู หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่น ๆ ที่อ่อนแอกว่า ทุกครั้งที่มันเลื้อยผ่านพื้นทราย เสียงแผ่วเบาของเกล็ดกระทบกับหินเล็ก ๆ ดังราวกับเสียงของอดีตกำลังบรรเลงเพลงวิวัฒนาการ มันเริ่มต้นในปี สองพันหก ท่ามกลางความแห้งแล้งของพาทาโกเนียตอนเหนือประเทศอาร์เจนตินา ทีมนักบรรพชีวินวิทยาเดินทางลึกเข้าไปในดินแดนที่ไร้ซึ่งสัญญาณชีวิต ด้วยความหวังอันริบหรี่ที่จะค้นพบซากชีวิตในอดีต แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รออยู่ในผืนทรายเหล่านั้น จะกลายเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญของประวัติศาสตร์วิวัฒนาการงู ในระหว่างการขุดค้นอย่างเงียบงัน เสียงจอบเล็กๆ กระทบกับบางสิ่งที่แข็งและแปลกต่างจากดินโดยรอบ มันคือเศษกระดูกฟอสซิลที่ดูจะมีรูปทรงยาว ลักษณะบางประการคล้ายกับโครงกระดูกของงู แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขมวดคิ้วคือ โครงกระดูกเชิงกรานและขาหลังที่สมบูรณ์เกือบทั้งชิ้น สิ่งที่ไม่ควรมีในงูตามความเข้าใจเดิมในขณะนั้น ฟอสซิลชิ้นนั้นถูกตั้งชื่อว่า Najash rionegrina ตามชื่อของ Najash งูในตำนานของศาสนายูดาย และริโอเนโกร ชื่อภูมิภาคที่ค้นพบ นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างพากันหันมามองสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ด้วยความสนใจ เพราะมันคือตัวแทนของงูโบราณที่ยังมีขา ไม่ใช่แค่ร่องรอยของกระดูกขาแบบฝังอยู่ภายในเหมือนงูยุคใหม่บางชนิด แต่เป็นขาที่ยื่นออกมาภายนอก เห็นได้ชัดเจนว่าครั้งหนึ่งมันเคยใช้ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ Najash โดดเด่นยิ่งกว่าการมีขา คือกะโหลกศีรษะที่ยังไม่เปลี่ยนรูปไปเป็นแบบงูยุคใหม่ กะโหลกของ Najash มีลักษณะที่เรียกว่า diapsid skull ซึ่งยังคงมีรูเปิดด้านข้างเหมือนสัตว์เลื้อยคลานอื่น ๆ แทนที่จะปิดทึบแบบงูสมัยใหม่ เป็นเครื่องหมายบ่งชี้ว่า Najash ยังมีลักษณะดั้งเดิมมาก และกำลังอยู่ในช่วงกลางของการเปลี่ยนผ่านจากสัตว์มีขาไปสู่งูไร้ขา จากการศึกษาต่อเนื่องนับ สิบ ปี ฟอสซิลของ Najash หลายชิ้นที่ถูกค้นพบในภายหลัง ยิ่งช่วยเติมเต็มภาพของสัตว์ชนิดนี้ นักวิทยาศาสตร์สามารถจัดวางกระดูกขา กระดูกเชิงกราน ไปจนถึงแนวกระดูกสันหลังที่ต่อยาวเป็นลำตัว มันไม่ใช่งูที่กลับกลายมีขาในภายหลัง แต่มันคืองูที่ยังไม่สูญเสียขาไปโดยสมบูรณ์ เป็นหลักฐานสำคัญว่า วิวัฒนาการของงูไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงฉับพลัน แต่เป็นการปรับตัวที่ค่อยเป็นค่อยไป ยาวนานนับล้านปี Najash จึงเป็นเหมือนกึ่งงูกึ่งกิ้งก่า สิ่งมีชีวิตที่ยืนอยู่กึ่งกลางระหว่างอดีตและอนาคต เป็นบทเรียนให้เข้าใจว่า ธรรมชาติไม่เคยเร่งรีบ และเส้นทางของวิวัฒนาการนั้น ซับซ้อนเกินกว่าที่เราจะวาดภาพจากเพียงงูยุคปัจจุบัน เมื่อภาพโครงกระดูกของ Najash ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ หมายหลายคนที่มองผ่านอาจไม่รู้เลยว่า ฟอสซิลสีซีดนั้นมีความสำคัญเทียบเท่ากับการค้นพบฟอสซิลอาร์คิออปเทริกซ์หรือติกตาลิก เพราะมันคือตัวกลางที่เชื่อมงูเข้ากับสัตว์เลื้อยคลานมีขาในอดีต และปลดล็อกคำถามสำคัญในวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ ลองจินตนาการภาพทุ่งกว้างกึ่งทะเลทราย แห่งพาทาโกเนีย เมื่อราว เก้าสิบห้า ล้านปีก่อน ลมร้อนตีกระทบพื้นทราย สะท้อนแสงแดดเป็นระลอกคลื่น ภายใต้พุ่มไม้เตี้ยๆ ที่แผ่เงาทาบพื้น เงาหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ม้วนตัวเลื้อยมาตามพื้นดิน มันไม่ใช่งูอย่างที่เรารู้จัก แต่มันก็ไม่ใช่กิ้งก่า มันคือ Najash rionegrina Najash มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ลำตัวเพรียว แต่ไม่เรียวแบบงูยุคปัจจุบัน มันดูหนักแน่นกว่า มีกล้ามเนื้อที่ชัดเจนตลอดแนวสันหลัง ผิวหนังน่าจะมีเกล็ดแข็งปกคลุมแบบสัตว์เลื้อยคลานยุคก่อน ไม่ใช่เกล็ดเล็กละเอียดแบบงูปัจจุบัน หัวของมันมีความลาดต่ำ ขากรรไกรแข็งแรงและเต็มไปด้วยฟันแหลมเล็ก เรียงซี่เป็นระเบียบอย่างน่ากลัว สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ ขาหลังทั้งสองข้างที่ยังใช้งานได้ ถึงแม้จะเล็กกว่าขากิ้งก่าโดยทั่วไป แต่มันไม่ใช่แค่กระดูกฝังในอย่าง vestigial organ แบบงูยุคหลัง ขาเหล่านี้งุ้มเล็กน้อยคล้ายครีบ และมีโครงสร้างกระดูกเชิงกรานที่แยกชัดจากแนวกระดูกสันหลัง ขาเล็กๆนี้ไม่ได้เอาไว้เดินหรือวิ่ง แต่นักวิจัยเชื่อว่า Najash ใช้มันควบคุมการทรงตัวเมื่อเลื้อย หรืออาจช่วยในการสืบพันธุ์แบบเดียวกันที่พบในงูบางชนิดในปัจจุบัน เช่น งูเหลือมและอนาคอนดา ซึ่งยังมีเดือยกระดูกขาเล็กๆอยู่ กะโหลกของ Najash ก็เป็นกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่ง มันยังมีรูเปิดด้านข้างของกะโหลก หรือ temporal fenestrae ที่หายไปในงูยุคใหม่ นั่นแปลว่า แรงกัดและกล้ามเนื้อในการบดเคี้ยวยังไม่ปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตแบบงูเต็มรูปแบบ การที่ยังมีหน้าตาคล้ายสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ ชี้ชัดว่านี่คือ งูในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของการเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริง การศึกษาทาง ซี ที สแกนของกะโหลกแสดงให้เห็นว่า Najash มีโครงสร้างหูที่ซับซ้อน และสมองที่ยังไม่เปลี่ยนแปลงเต็มที่ นี่อาจหมายถึงว่ามันอาศัยการล่าเหยื่อด้วยวิธีที่ต่างจากงูยุคปัจจุบันที่ใช้ลิ้นแยกกลิ่น หรือการตรวจจับความร้อนด้วยหลุมรับความร้อน Najash ไม่ใช่งูที่จะเลื้อยขึ้นต้นไม้หรือลงน้ำอย่างคล่องแคล่ว มันคือนักล่าบนพื้นดิน ผู้รอจังหวะซุ่มโจมตี อาจจะเป็นแมลงขนาดใหญ่ สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก หรือแม้แต่นกยุคแรกเริ่มที่ยังบินไม่เก่ง รูปลักษณ์ของ Najash จึงเปรียบเสมือนภาพพิมพ์แรกของงู ที่ยังคงความดังเดิมไว้เกือบทั้งหมด เป็นร่างที่ยังไม่ลืมอดีต แต่ก็เริ่มมองเห็นอนาคต มันคือสิ่งมีชีวิตที่สะท้อนกระบวนการเปลี่ยนผ่านของธรรมชาติ ในแบบที่เราหาไม่ได้จากงูใดที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
เรื่องราวของ Najash rionegrina เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันหก เมื่อทีมนักบรรพชีวินวิทยาชาวอาร์เจนตินา นำโดยเซบาสเตียน อเปสเตเกีย และฮุสซัมซาแฮ ได้ตีพิมพ์ผลงานในวารสารเนเจอร์ ประกาศการค้นพบฟอสซิลของงูที่มีขาหลังที่ยังสมบูรณ์ และที่สำคัญคือยังสามารถใช้งานได้ นี่ไม่ใช่แค่กระดูกฝังลึกเหมือนในงูปัจจุบัน แต่เป็นขาเล็กๆ ที่ยื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัด ฟอสซิลถูกพบในบริเวณลาบุยเทรา Paleontological Area ในจังหวัดริโอเนโกร ทางตอนเหนือของปาตาโกเนีย ประเทศอาร์เจนตินา พื้นที่ที่มีชื่อเสียงด้านการค้นพบสัตว์ดึกดำบรรพ์มากมาย ทั้งไดโนเสาร์ขนาดยักษ์ นกดึกดำบรรพ์ และสัตว์เลื้อยคลานโบราณอื่น ๆ ในตอนแรก นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่างูเป็นสัตว์ที่วิวัฒนาการมาจากสัตว์เลื้อยคลานที่มีชีวิตอยู่ในทะเล แล้วกลับขึ้นบกในภายหลัง แต่การค้นพบ Najash ที่เป็นงูมีขา และอาศัยอยู่บนบกอย่างชัดเจน กลับท้าทายทฤษฎีเดิมทั้งหมด ชื่อ Najash มาจากคำว่า นาคาช ในภาษาฮีบรู แปลว่า งู ซึ่งมีรากฐานจากเรื่องราวในพระคัมภีร์ไบเบิลที่เล่าว่า งูเคยมีขาก่อนจะถูกสาปให้เลื้อยไปบนพื้นดินตลอดกาล ชื่อนี้ไม่เพียงสะท้อนความเชื่อทางศาสนา แต่ยังตรงกับลักษณะของฟอสซิลนี้อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากโครงกระดูกที่สมบูรณ์ ฟอสซิลของ Najash ยังเผยให้เห็นถึง โครงกะโหลกที่ชัดเจนที่สุดของงูดึกดำบรรพ์เท่าที่เคยพบมา ซึ่งในเวลาต่อมาถูกสแกนแบบสามมิติ เพื่อวิเคราะห์สมอง หูชั้นใน และโครงสร้างที่เกี่ยวกับการล่าเหยื่อ ทำให้ Najash กลายเป็นกุญแจดอกใหญ่ของการไขปริศนาการกำเนิดของงู ในปี สองพันสิบเก้า มีการค้นพบฟอสซิลกะโหลกใหม่ของ Najash ที่มีรายละเอียดมากกว่าครั้งแรก โดยทีมจากมหาวิทยาลัยอัลเบอร์ตา ประเทศแคนาดา นำโดยไมเคิลวอลเดน ทำให้มีการตีความใหม่ว่า Najash ไม่ได้มีวิวัฒนาการจากสัตว์น้ำ แต่เป็นสัตว์บกโดยกำเนิด ที่อาจเคลื่อนที่ได้ด้วยการเลื้อย และอาศัยขาหลังในการทรงตัว ความสำคัญของฟอสซิลนี้ไม่ได้อยู่ที่แค่เรื่องของโครงสร้างเท่านั้น แต่มันยังช่วยยืนยันว่าวิวัฒนาการของงูเริ่มต้นบนบก และไม่ใช่ในทะเลอย่างที่เคยเชื่อกันมาหลายสิบปี Najash จึงไม่ได้เป็นเพียงงูดึกดำบรรพ์ที่น่าสนใจ แต่ยังเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงทางความคิดของทั้งวงการวิทยาศาสตร์ สะท้อนว่าธรรมชาติยังมีอะไรให้เราค้นพบอีกมาก แม้แต่จากสัตว์ที่เราคิดว่าเรารู้จักดีแล้วอย่างงู
เมื่อเรามอง Najash rionegrina จากสายตานักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ สิ่งแรกที่สะดุดตาไม่ใช่เพียงรูปร่างที่ยาวเหมือนงูทั่วไป แต่เป็นขาหลังที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ปรากฏการณ์ที่พบได้ยากมากในสายวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลาน และยิ่งแปลกเข้าไปอีกสำหรับงู ฟอสซิลของ Najash เผยให้เห็นชัดว่ามันมีกระดูกสะโพกหรือ pelvis และกระดูกขาหลังหรือ hind limbs ที่ยังคงโครงสร้างคล้ายสัตว์สี่เท้าดั้งเดิม แม้จะไม่สามารถใช้ในการเดินได้แบบสัตว์ทั่วไป แต่ขาเล็กๆนี้กลับถูกคาดการณ์ว่าอาจใช้ในการยึดเกาะกับคู่ผสมพันธุ์ หรือช่วยในการพลิกตัวในทรายและซากพืชของผืนป่าโบราณ ต่างจากงูสมัยใหม่ที่กระดูกสะโพกหลุดออกจากกระดูกสันหลังไปหมดแล้ว Najash ยังมีการเชื่อมต่อแบบดั้งเดิมระหว่างกระดูกสันหลัง สะโพก และขาหลัง ซึ่งสะท้อนภาพวิวัฒนาการที่ยังค้างอยู่กลางทางไม่ได้หายไปหมดอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ สิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันคือ โครงกะโหลก หรือ skull morphology ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษางูโบราณอย่างมาก Najash มีรูเปิดบนกะโหลกสองข้าง ซึ่งพบในสัตว์เลื้อยคลานโบราณเช่นกัน ขากรรไกรมีความยืดหยุ่นน้อยกว่างูปัจจุบัน ซึ่งหมายความว่ามันอาจล่าเหยื่อขนาดเล็กเท่านั้น เช่นสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กหรือแมลง ช่องจมูกและหูชั้นในยังคงใกล้เคียงกับสัตว์บกมากกว่างูทะเล จากการสแกนโครงสร้างสมองของฟอสซิล Najash นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าระบบประสาทที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของมัน พัฒนาขึ้นเฉพาะสำหรับการเลื้อยบนบก ไม่ใช่การว่ายน้ำ ทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า Najash ไม่ได้วิวัฒนามาจากสัตว์น้ำ แต่เป็นสัตว์เลื้อยคลานบกที่วิวัฒน์ให้ไม่มีขาหน้า และลดขาหลังลงอย่างช้าๆ ยิ่งไปกว่านั้น นักวิจัยยังเปรียบเทียบ Najash กับสายพันธุ์งูมีขาอื่นที่พบในภายหลัง เช่น ฮาชิโอฟิส หรือ พาคิราชิส ที่มีโครงสร้างคล้ายกัน แต่พบในชั้นหินทะเล แสดงให้เห็นว่า Najash อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการวิวัฒนาการในสายบก ส่วนงูทะเลอาจวิวัฒนาการแยกออกไปอีกทาง กล่าวอีกนัยหนึ่ง Najash ไม่ได้แค่ฟอสซิลงูโบราณ แต่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ยังเห็นลายเส้นดั้งเดิมของสัตว์บกยุคไดโนเสาร์ และค่อยๆ กลายร่างเป็นสิ่งที่เรารู้จักในวันนี้ มันคือร่างแปลงระหว่างสัตว์เลื้อยคลานมีขากับงูไร้ขา คือพยานของการเปลี่ยนแปลงที่ธรรมชาติใช้เวลากว่า สิบ ล้านปีในการเขียนขึ้น
หากจะมีฟอสซิลงูเพียงหนึ่งตัว ที่สามารถสั่นสะเทือนทฤษฎีวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานทั้งกลุ่มได้ คำตอบก็คงหนีไม่พ้น Najash rionegrina งูที่ไม่เพียงแต่ทิ้งร่องรอยของอดีตเอาไว้ในดินแดนของอาร์เจนตินา แต่ยังเขียนทับตำราเก่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อถือมาหลายทศวรรษ การค้นพบ Najash เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันหก โดยทีมนักบรรพชีวินวิทยาชาวอาร์เจนตินา ในพื้นที่ทะเลทราย ลาบุยเทรลา ในเขตเทสเอน ปาตาโกเนีย ฟอสซิลของ Najash โผล่ขึ้นมาจากชั้นหินครีเทเชียส ซึ่งมีอายุกว่า เก้าสิบ ล้านปี กลายเป็นหนึ่งในงูดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่ และสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยพบ แต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาไม่ใช่แค่ความเก่าแก่ หรือสภาพสมบูรณ์ของฟอสซิล หากคือความจริงที่ว่า Najas มีโครงสร้างกระดูกเชิงกรานและขาหลังที่ใช้งานได้บางส่วน ซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีเดิมที่เชื่อว่า งูวิวัฒนาการมาจากสัตว์น้ำโดยสูญเสียขาไปหมดแล้ว ก่อนหน้านี้ งูในยุคต้นอย่างพาชิราคิส หรือฮาซิโอฟิส ซึ่งพบในตะกอนทะเล ถูกใช้เป็นหลักฐานว่า งูเคยอาศัยอยู่ในทะเลมาก่อน แล้วจึงขึ้นบก แต่ Najas กลับปรากฏตัวในสภาพแวดล้อมบกชัดเจน และมีโครงสร้างทางกายภาพที่สอดคล้องกับสิ่งมีชีวิตที่ใช้ชีวิตบนผืนดิน นักวิทยาศาสตร์อย่างดรไมเคิล คาวอลจาก University of Alberta กล่าวถึง Najas ว่า มันคือชิ้นส่วนสำคัญที่เรารอคอยมานาน เป็นหลักฐานโดยตรงว่างูเริ่มวิวัฒนาการจากสิ่งมีชีวิตบก ไม่ใช่ทะเล ในปี สองพันสิบเก้า ทีม Research ยังได้ค้นพบกะโหลกศีรษะของ Najas ที่สมบูรณ์ที่สุดตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้สามารถสแกน ซี ที ได้เต็มรูปแบบ จนเผยให้เห็นถึงโครงสร้างสมอง หู ระบบประสาท และกล้ามเนื้อใบหน้าที่ใกล้เคียงกับสัตว์บกมากกว่าสัตว์ทะเล ข้อมูลทั้งหมดนี้บีบให้นักบรรพชีวินวิทยาต้องหันกลับมาทบทวนสมมุติฐานเดิม และยอมรับว่าวิวัฒนาการของงูเริ่มจากบก ก่อนจะมีบางสายพันธุ์กลับลงน้ำในภายหลัง ไม่ใช่ในทางกลับกัน การศึกษาฟอสซิลของ Najas ยังช่วยเสริมทฤษฎีใหม่ที่เสนอว่า งูอาจมีวิวัฒนาการอย่างหลากหลายมากกว่าที่เคยคิดไว้ บางสายพันธุ์อาจสูญเสียขาเร็ว บางสายพันธุ์อาจรักษาขาไว้ได้นานกว่าที่เคยคิดไว้มาก และบางสายพันธุ์อาจวิวัฒนาการแยกสายกันโดยสิ้นเชิง ในโลกของวิทยาศาสตร์ ฟอสซิลคือเสียงกระซิบจากอดีต แต่ในกรณีของ Najas มันไม่ได้แค่กระซิบ มันคำรามออกมาเต็มเสียงว่า ทฤษฎีเก่าอาจถึงเวลาต้องพังลง เพื่อเปิดทางให้ความจริงใหม่ๆ ได้เข้ามาแทนที่
ในเส้นทางแห่งวิวัฒนาการที่ทอดยาวกว่า สามร้อย ล้านปี งูคือตัวละครลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์เคยเข้าใจเพียงครึ่งเดียว แต่แล้ว Najash rionegrina กลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง มันไม่ใช่เพียงฟอสซิลโบราณที่มีขาหลังเล็กๆ เท่านั้น แต่มันเป็นคีย์หลักที่ปลดล็อกความซับซ้อนของการกำเนิดงูทั้งหมด ก่อนหน้าการค้นพบ Najash นักวิทยาศาสตร์เคยสันนิษฐานว่า งูมีต้นกำเนิดจากสัตว์น้ำอย่างมอโมซอร์ ซึ่งมองว่าโครงสร้างร่างกายยาวรี และการหายไปของแขนขานั้น เป็นการปรับตัวเพื่อการว่ายน้ำ แต่ Najash กลับมีลักษณะเป็นสัตว์บก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแสดงให้เห็นว่า การลุดขาอาจเกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมบนบก ไม่ใช่ในน้ำ มันมีโพรงตาสำหรับการมองในที่โล่งแจ้ง ไม่ใช่น้ำขุ่นใต้ทะเล และมีกะโหลกศีรษะที่รับแรงกัดจากการล่าเหยื่อบนพื้นดิน ไม่ใช่การกลืนปลาหรือสัตว์ทะเล งานวิจัยจากทีมของดรเตียโก ซิโมเอส จาก Harvard University ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังยืนยันว่า Najash มีโครงสร้างกะโหลกศีรษะในลักษณะที่ใกล้เคียงกับงูต้นกำเนิดมากกว่าคู่แข่งใด ๆ ที่เคยพบ การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ เสริมเข้ามา ยังแสดงให้เห็นว่า งูสายพันธุ์ใหม่ๆ มีการสืบเชื้อสายจากกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานบกที่เรียกว่าเลพิโดซอร์มากกว่าจากสัตว์น้ำ สิ่งที่น่าสนใจคือ Najash ไม่ได้มีขาหลังเพียงรอยแบบงูทะเลบางชนิด แต่มันมีกระดูกเชิงกรานครบถ้วน พร้อมข้อพับที่ยังเห็นได้ชัดในโครงกระดูก ซี ที สแกน ซึ่งอาจหมายความว่าขานี้เคยถูกใช้งานอย่างจริงจัง อาจในการพยุงร่างกายระหว่างการจับคู่ ผสมพันธุ์ หรือใช้เป็นจุดยึดในสภาพพื้นที่ขรุขระ การมีแขนขาที่ใช้งานได้บางส่วน ยังทำให้ Najash อยู่ในหมวดหมู่พิเศษที่เรียกว่า stem snake หรืองูสายโบราณที่แยกออกก่อนวิวัฒนาการสมบูรณ์ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งสำคัญในการจัดแผนภูมิต้นไม้สายพันธุ์งูทั้งระบบ ในเชิงชีววิทยา Najash คือสิ่งมีชีวิตระหว่างทาง มันยังไม่ใช่งูเต็มตัว แต่ก็ไม่ใช่กิ้งก่า หรือสัตว์เลื้อยคลานในแบบที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป เป็นเหมือนเงาที่ทอดผ่านเส้นแบ่งของอดีตและอนาคต คำตอบที่แท้จริงอาจยังหลบซ่อนอยู่ในตะกอนทรายลึกกว่าที่เราเคยขุดพบ แต่ไม่ว่าจะเป็นใคร Najash ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของวงงูไปตลอดกาล ผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลทรายยุคครีเทเชียสของอาร์เจนตินา ปัจจุบันกลายเป็นแหล่งขุดค้นที่เปี่ยมด้วยความหวังของนักบรรพชีวินวิทยาทั่วโลก และภายในตะกอนทรายโบราณที่กลบฝังมานานกว่า เก้าสิบ ล้านปีนั้น Najash rionegrina ได้ถูกปลุกให้ฟื้นขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ในร่างกาย แต่ในความเข้าใจของมนุษยชาติ Najash ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์โบราณอีกตัวที่ถูกค้นพบ แต่กลายเป็นจุดตัดสำคัญที่เปลี่ยนแปลงสมมุติฐานหลักที่นักวิทยาศาสตร์ใช้มาเกือบศตวรรษ ขาหลังเล็กๆคู่นั้นไม่ได้เป็นเพียงเศษซากของอดีต แต่เป็นบทสนทนาจากอดีตที่ส่งเสียงดังในปัจจุบัน ฟอสซิลของ Najash ที่มีความสมบูรณ์ระดับหายาก ประกอบด้วยกะโหลกศีรษะ กระดูกสันหลัง และขาหลังบางส่วนที่เกือบทั้งตัว ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในงูต้นกำเนิดที่มีหลักฐานทางกายภาพชัดเจนที่สุด นักวิจัยใช้การสแกน ซี ที ความละเอียดสูง เพื่อจำลองกะโหลกและระบบประสาทของมัน และพบว่ากลไกการล่าของมันน่าจะเป็นแบบกัดแล้วปล่อย ไม่ใช่การกลืนเหยื่อทั้งตัวแบบงูสมัยใหม่ แม้ Najash จะสูญพันธุ์ไปนานแล้ว แต่มันทิ้งไว้ซึ่งคำถามสำคัญว่า วิวัฒนาการงูเกิดขึ้นที่ใด ในทะเลหรือบนบก และคำตอบที่ได้จาก Najash ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหน วิวัฒนาการเกิดขึ้นจากพื้นดิน ทุกวันนี้แม้จะยังไม่มีการพบ Najash ในภูมิภาคอื่นนอกจากอเมริกาใต้ แต่หลายคนเชื่อว่ายังมีฟอสซิลที่ซ่อนอยู่ใต้โลกอีกมาก ที่อาจจะให้เบาะแสสำคัญเพิ่มเติม เกี่ยวกับสายวิวัฒนาการของงู และสัตว์เลื้อยคลานกลุ่มเลปิโดซอร์สที่สัมพันธ์กับมัน ในยุคที่มนุษย์ไล่ล่าความรู้และเทคโนโลยีด้วยความเร็วเหนือแสง Najash rionegrina คือบทเตือนที่กระซิบว่ายังมีเรื่องราวอีกมากที่เราไม่รู้ และบางครั้งคำตอบสำคัญที่สุดอาจฝังอยู่ในเม็ดทรายที่เงียบงัน เสียงเลื้อยของมันอาจเงียบหายไปนานนับล้านปี แต่ผลสะเทือนที่มันทิ้งไว้จะดังก้องในโลกของวิทยาศาสตร์ไปอีกนานเท่านาน
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ